สูตรบนนะฮะจับชนสวยๆนะฮะอีกหนึ่งชุดนะครับนะครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนให้ผู้ใดผู้หนึ่งกระทำผิดกฎหมายหรือเล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทวนคร่าวๆกันแล้วก็จะมาสรุปในชุดสุดท้ายก็คือชุดที่จะออกในงวดวันที่สิบหกเดือนหกมิถุนายนนะฮะ อ่าจากสูตรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับตั้งแต่ หวยอันแรกเลยนะครับ จากสูตรนะครับจากสูตรนะครับทุกคนจะเห็นว่า ถ้ามันไม่เข้าตัวตัวชนอะนะฮะหวยมันก็จะเข้าเป็น อ่า ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับหวยมันก็จะเข้าเป็นศูนย์แปดนะฮะ นี่นะฮะ อ่ามาดูงวดที่สองครับมันก็จะเป็น สี่เจ็ดนะครับ สี่แปด เก้าเจ็ดนะครับ เก้าแปด นะครับ หวยมันก็จะเข้าชุดเก้าเจ็ดนะครับ อ่าโอเคไหมนะฮะ ตัวที่สามผมจะไม่บอกวิธีหานะครับผมจะบอกในงวดสุดท้ายเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อ่าต่อไปเป็นงวดวันที่ อ่างวดที่ออกเก้าศูนย์ห้านะครับ มันหลุดไปงวดหนึ่งนะครับมีตัวหนึ่งที่เข้าส่วนหนึ่งที่เข้านะครับ อ่านะครับ วันนี้หลุดนะฮะงวดหลุดนะผมจะไม่คิดนะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับคลิปมันยาวแน่ๆนะครับผมไม่อยากจะให้คลิปมันดูน่าเบื่อเกินไปนะฮะ อ่านะครับ แล้วก็มางวดนี้นะครับงวดนี้ มันดันชนกันนะครับเพราะชันชนเนี่ยมันจะจับสูตรยากนะครับตัววิ่งก็จะกลายเป็นนะครับหวยตัวเด่นเนี่ยจะกลายเป็นหกนะครับ แล้วผมจะไม่ประกบคู่นะครับเพราะว่าถ้าหวยชนแล้วไปประกบคู่เนี่ยมันอาจจะมานะครับแต่ว่ามันมันไม่มันไม่อยู่ในสูตรนะฮะ มันก็จะกลายเป็นตัววิ่งไปนะครับ อ่าวันนี้หลุดนะฮะ ถ้ามันประกบมันก็จะเป็นอ่า ประกบก็จะเป็นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ หกหก หกเจ็ดนะครับ มันอาจจะเข้านะครับในบางงวดนะครับแต่ว่าสำหรับสูตรแล้วผมไม่คิดนะ ผมก็จะมองว่าเป็นหวยตัววิ่งไปนะครับ อ่าเรามาดูงวดนี้นะครับหวยตัวชนนะครับมันชนกันนะฮะ พอมันชนเนี่ยมันก็จะจับไม่ได้นะครับมันก็จะเป็น อ่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หกหนึ่งหกสองนะครับ หวยมันออกเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าสูตรมันชนกันนะฮะ อ่าต่อไปงวดวันที่ สูตรนี้ผมก็จะไปดึงประกบเข้ากับชุดอื่นนะครับ แล้วก็งวดหกสี่สองนะฮะหวยดันชนหกอีกมันก็เลยทำไม่ได้นะครับ ชนหนึ่งชนหกนะครับ แล้วก็งวด ที่ออกศูนย์หนึ่งสองนะครับหวยจับคู่มันได้ประกบชุดสองนะครับหวยมันชนนะครับแล้วงวดที่แล้วนี้มันก็ชนหกนะครับ นี่คือใครๆหลายคนอาจจะมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าผมเอาตัววิ่งมาจากไหนนะครับทำไมมันเข้าบ่อยจัง <laughs> แล้วงวดนี้วิ่งอะไรนะครับ งวดนี้จริงๆแล้วหวยตัววิ่งผมอ่ะ มันวิ่งสามนะครับ หวยเด่นเลยแหละ นะครับวิ่งสามนะฮะ เอามาจากไหนเดี๋ยวไปย้อนกลับไปดูในคลิปที่ คลิปวันที่สิบห้าแล้วกันนะครับ คลิปวันที่สิบ สิบสี่ สิบสี่นะฮะคลิปวันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยประมาณนี้แหละนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันจับคู่ตัวชนกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น อ่า แปดสี่ นะครับ แปดห้า แปดสี่แปดห้านะครับ สามสี่ สามห้ามันก็จะได้คู่สวยๆเนี่ยคู่นี้ฮะ มันจะได้คู่สวยๆสี่คู่นะครับแล้วมันจะตัดยังไงนะครับทุกคนสังเกตไหมว่า หวยนะครับถ้าใครดูติดตามช่องผมเนี่ยผมจะมีหวยเดินสี่ตัวในของแต่ละปีนะครับหวยเดินนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด อ่านะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดมันไม่มีในตัวประกบตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกสี่ตัวนี้เข้าดึงเข้ามาเป็นตัวประกบ โอเคไหม นะฮะ แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูชุดนี้มันมีอีกหนึ่งชุดนะครับ หวยชุดนี้ผมเคยทำลงในช่องไปแล้วนะครับ หวยชุดนี้นะฮะ รายละเอียดของสูตรเป็นยังไงนะครับเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้ว งวดนี้นะครับมันให้หนึ่งกับสองเห็นไหม อ่ามันให้หนึ่งกับสองพอมันให้หนึ่งกับสองเสร็จปุ๊บเนี่ย หวยมันก็จะกลายเป็น อ่า หนึ่ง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 นะฮะนี่คือหนึ่งชุดนะฮะอ๋อมันต้องเป็นสองแปดสี่ สองสามสี่ สองแปดห้า สองสามห้าเออมันต้องเป็นชุดนี้ชุดนี้ไม่เอานะครับ ผิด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 ชุดนี้ไม่เอานะครับมันก็จะเป็น ปากกาก็จะหมดโอ้ยเนาะ เห็นไหมครับ มองเห็นไหม สองแปดสี่ สองแปดห้า สองสามสี่ สองสามห้านะครับมันก็จะเป็น ตัวเด่นสี่ชุดใหญ่นะครับ นี่คือ อ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นสี่ชุดแล้วเราจะตัดยังไงนะครับตัดยังไง ตัวตัดผมมีหนึ่งชุดก็คือชุดนี้ผมตัดหนึ่งนะครับงวดนี้ สูตรดับดับบนนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงเข้าไปดูในคลิปได้นะฮะ วิธีมาที่มาของของสูตรนี้นะฮะเข้าไปดูในคลิปได้นะครับ ดับหนึ่งเพราะดับหนึ่งเนี่ยชุดนี้ก็จะกลายเป็นชุดรอง ชุดรองนะครับ อันนี้คือชุดเด่น อ่า อันนี้คือชุดเด่นนะครับ โอเคไหม ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ งวดหลายๆงวดนะผมอาจจะไม่ลงลึกเพราะว่ามันจะยาวไงผมก็เลยมาลงลึกในงวดสุดท้ายพอนะครับให้จะให้ทุกคนเห็นที่มานะครับ ว่าหวยมันมีที่มานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จับมานะครับมันตามสูตรสูตรมันเรียงมาแบบนี้จับสูตรแบบนี้แล้วก็ดึงสูตรมาประกบแบบนี้นะครับ โอเคไหมนะครับ อาจจะ ถูกใจหลายๆคน <laughs> และอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ตั้งใจใจทำคลิปออกมาให้มันดูดีที่สุดนะครับแต่ว่านอกจากวันนี้มันอยู่นอกสถานที่แล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ คำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนให้ผู้ใดผู้หนึ่งกระทำผิดกฎหมายหรือเล่นการพนันนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปกันด้วยนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ